วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เขาบอกว่าน้องมะลิโตขึ้นมาอยากเป็นตลกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อย่างสีเหลือง
Yellow
มีด
อีโต
ไฟแช็ก
ซิปโป้
เยลลี่
ปิโป้
ไม่ธรรมดานะมี sense ตลกอยู่นะอันนี้ได้นะพี่นี่ลองกับน้องสัก
มะม่วง
Mango
ใช้เมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
ใช้สี่
ไม่รู้
ไม่รู้แล้วอย่าเล่นเกินอย่าเล่นเกินคนละ
ทางเราได้เปล่าตลกทางเราได้เปล่า
ตลกแบบเล่นมุกก็ได้
ได้อยู่
พี่ขอหนึ่ง
อะไร
ปีอะไรสกปรกที่สุดครับ
ปีอะไรสกปรกที่สุด ปีโป้ตกพื้น
ปีโป้ตกดินค่ะ
เข้าใจไหมดินกับพื้นไม่เหมือนกันใช่ไหมดินกับพื้นไม่เหมือนกันดินกับพื้นไม่เหมือนกันยังไงเอา
ถ้าพื้นแบบว่าสำหรับ คนที่แบบว่าคิดก็อาจจะเป็นคิดเป็นพวกพื้นปูนเลยอะครับ
อ๋อถ้าดินมันสกปรกกว่าดินมันสกปรกเป็นขี้ดิน
ดินคือมันเป็นแบบพวกขี้ดินมันจะ
ลึกซึ้ง
ชั้นครู พวกเราไม่ทันกันหรอก
ยังไม่หมดนะ
มีอะไรอีกมีอะไร
เอามาสิ
มีไหม
ทำไมซาลาเปาถึงอาย
เพราะขนมจีบ
มีอีกไหมมีอีกไหมเอาจนกว่าพวกพี่จะตอบไม่ได้อะว่า
ไม่เอาแล้วพี่ซันนี่ตอบถูกหมดเลย
พี่เล่นกับเด็กไม่เป็นเลยพี่ยอม
อะไร
พี่ก็ทำไม่รู้มั้งนี่
ก็อยากหัวเราะไปกับน้อง
อีกมุกนึงพี่ซันนี่ไม่รู้
มาลิเตรียมมาเหมือนกัน
เอา
ให้มาลิลองบ้าง
มาลิมา
ปีอะไรมีสีสันค่ะ
ปีอะไรมีสีสัน
สีสัน
ก็ปีโป้นี่แหละ
ถูกต้องค่ะ
ว่าย้อนมุกสินะ
นี่
ย้อนมุก
มานี่มานี่ อย่าฟังนะลูกเมื่อกี้มึงสอนกูว่าไอ้โง่
เมื่อกี้ก็ตอบแบบไม่คิดอะไรแล้วก็คิดว่าสีสันคือปีโป้
มึงบอกกูว่าให้เล่นกับเด็กให้เป็นมึงหนักกว่ากูอีก
เอาใหม่ขออีกข้อหนึ่งเอา
เกือบ
ใครก็ได้มาริมีไหมอ่ะ
หมูกับบัสอันไหนสูงกว่ากันคะ
อะไรนะคะ
หมูกับบัสอันไหนสูงกว่ากันคะ
หมูอูดเหรอหมูกับบัส
บัสคืออะไร
รถบัสเหรอ หมูกับบัส
หมูกับรถบัส
อะไรสูงกว่ากัน
ไม่ถูกแน่หมู
ถูกต้องค่ะ
ทำไมมัน
แกโง่
จริงด้วยหมูใหญ่ๆเคยเจอนะหมูยักษ์เมื่อกี้ พี่ตั้มครับ
เพราะอะไรลูกเพราะอะไรหมูก็มี3ชั้นค่ะ รถบัสก็มี2ชั้น
อ๋อ
ใช่เลย โอ้หมูสามชั้น
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกพี่ไม่เอาใหม่
ขอคัน คันนี้ขอผมกุ้งอะไรมันที่สุด
กุ้งอะไรมันที่สุด
อะไรอะไร
ชอบกุ้งแช่กุ้งแช่
ตอบ
กุ้งกุลาร้องไห้
ไม่ใช่ครับ
กุ้งอะไรครับ
กุ้งแช่ตะลุงตุ้งแช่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 ตะลุงตุ้งแช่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 
อุ้ยสนุกอะสนุกจริงๆด้วย บ้าจริงเชียวทำไมคิดไม่ได้